สืบสานธำรงไทย ด้วยใจภักดิ์
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการสืบสานธำรงไทยด้วยใจภักดิ์ รายการที่เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือสำนักงานกปรกับทางสถานีวิทยุจสร้อยค่ะ และวันนี้นะคะดิฉันฐานุตราลงพื้นที่ค่ะอยู่ที่จังหวัดราชบุรีค่ะถือว่าเป็นความโชคดีนะคะ ถ้าเรามีข้อมูลความรู้อยู่กับตัว เป็นต้นทุนที่ดีก่อนที่จะลงมือทำอะไรสักอย่าง และคุณโชคดีตั้งจิต อดีตหัวหน้ากลุ่มส่งเสริม และพัฒนาเกษตรกรจังหวัดราชบุรี และอดีตเกษตรอำเภอปากท่อวัดเพลง ก็ถือว่าเป็นอีกบุคคลหนึ่งนะคะ ที่มีความโชคดีตามชื่อค่ะ เพราะว่าข้อมูลความรู้และประสบการณ์ที่อดีตเกษตรอำเภอท่านนี้ท่านสั่งสมมา ได้ถูกนำมาใช้สร้างงานแล้วก็สร้างพื้นที่ทางการเกษตร ที่มีชื่อว่าสวนโชคสมบูรณ์ค่ะ และตอนนี้ดิฉันก็อยู่ที่สวนโชคสมบูรณ์อยู่กับคุณโชคดีตั้งจิตนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้ที่สวนโชคสมบูรณ์เนี่ยที่มีความอุดมสมบูรณ์แบบนี้นะคะทำการเกษตรแบบนี้มากี่ปีแล้วคะเนี่ย
ครับเดิมนะครับเราทำเกษตรเชิงเดี่ยว ใช้ปุ๋ยเคมี ใช้สารเคมีนะครับ ผลผลิตที่ได้เหลือน้อยเต็มทีครับเนื่องจากว่าต้นทุนไปกับปุ๋ยกับยาอะไรหมด
เป็นเกษตรเชิงเดี่ยวมาก่อน
ใช่ครับเพราะนั้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เราเริ่มปรับเปลี่ยนนะครับเข้าสู่เกษตรผสมผสานนะครับ เราก็ใช้แนวคิดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า มาทำเป็นเกษตรอินทรีย์ แล้วก็เกษตรผสมผสานเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า ครับ
ที่บอกว่าจากเกษตรเชิงเดี่ยว แล้วก็มีจุดหักเหให้หันมาสืบสานตามแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยอะไรคือประเด็นหลักจริงๆคะที่ทำให้เราเปลี่ยน
เรื่องเราไม่มีความหลากหลาย เรื่องหลักแนวคิดของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่ว่าเรามีความเสี่ยงมากเกินไป
ค่ะ
เราก็จะต้องหาแนวทางที่จะลดต้นทุนการผลิต และก็หาแนวทางที่จะมาต่อยอดมาแปรรูป ให้เกษตรกรมีรายได้ทุกวัน
ค่ะ
ตรงนี้ครับถึงได้เกิดการปลูกพืชหลาย ๆ อย่าง แล้วก็นำมาแปรรูป หลังจากที่เราได้เข้าไปเรียนรู้ที่โครงการพระราชดำริเขาชะงุ้มนะครับ ก็ทำให้เราได้มีแนวคิดหลาย ๆ อย่างในเรื่องของการปรับปรุงบำรุงดินนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องของการเสริมในเรื่องของการปลูกผักสลัดที่เราปรุงดินได้อย่างดีทำให้ผักสลัดของเราเจริญเติบโตงอกงามนะครับ แล้วก็เราก็เพิ่มในเรื่องของการเลี้ยงปศุสัตว์ เพื่อเพื่อให้มีความหลากหลาย
อืม
แล้วก็ได้หมุนเวียนปัจจัยการผลิตภายในฟาร์มนะครับ
ค่ะ
มีการทำปุ๋ยหมักไม้กับกอง มีการทำนาไว้บริโภคเหลือไว้จำหน่าย มีการปลูกไม้ผล ปลูกมะพร้าวน้ำหอมเอาไว้แปรรูปนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะทำในเรื่องของไอศครีม ทำในเรื่องของน้ำปั่น มะพร้าวอ่อน อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็ทำให้เราปรับเปลี่ยนชีวิตเดิมๆที่เราใช้เกษตรเคมีเกษตรเชิงเดี่ยว มาเป็นเกษตรผสมผสานแล้วก็สร้างรายได้นะครับ แล้วก็มีอาชีพต่อยันรุ่นลูกครับสมัยสมัยทำงานเป็นเกษตรตำบล
อืม ค่ะ
เป็นเกษตรอำเภอ เป็นเป็นหัวหน้ากลุ่ม
ค่ะ อื ม
ส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรที่สำนักงานเกษตรจังหวัดนะครับทำให้เราตอนนั้นเราก็ไปแนะนำให้เกษตรกรเนี่ยลดการใช้สารเคมีนะครับ
ค่ะ
เลิกให้ทำอินทรีย์นะครับแต่เราเองไม่ได้ทำอะครับเราทำนาเรายังฉีดยาเราเราปลูกผักเรายังฉีดยาอย่างเงี้ย
อ๋อ เพราะมันขัดแย้งกันนะ
มันขัดแย้งกับความรู้สึกว่าเราไปขอร้องให้ชาวบ้านไม่ใช้ยาไม่ใช้ปุ๋ยแต่เรายังใช้
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าเราขอน้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ที่บ้านเราด้วยประกาศว่าจะเลิกใช้สารเคมีอย่างเด็ดขาดภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ
ค่ะ
จนสุดท้ายเราก็ได้รับรองมาตรฐาน Organic Thailand
อ้าวค่ะ
ครับผม
แสดงว่าความรู้ที่มีรวมกับเรื่องของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้าเมื่อมาปรับใช้รวมกันแล้วทำให้พื้นที่ของเราตรงนี้เนี่ยได้มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างแรกเลยตอนเริ่มทำครั้งแรกจากที่นา
ครับ
เปลี่ยนเป็นอะไรก่อนคะตอนที่เริ่มค่อยๆปรับมาเป็นเกษตร
จาก
ผสมผสานเกษตรอินทรีย์แบบนี้
ครับ ที่นาลดลดลงมาเหลือสองไร่นะครับ
อ่าค่ะ
แล้วก็ปลูกไม้ผลขึ้นมาทดแทนไม้ผลอันดับแรกก็คือมะพร้าวน้ำหอมครับมะพร้าวน้ำหอมถือว่าเป็นพืชที่ใช้ประโยชน์ได้หลายหลายอย่างครับ
ค่ะ
ตอนนั้นก็ปลูกฝรั่งกิมจูนะครับตอนนี้ก็มีฝรั่งแดงเข้ามาเสริม
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีมะม่วงครับแล้วก็มีส้มโอพันธุ์ขาวน้ำผึ้งแล้วก็ทับทิมสยาม
อืม อืม
นอกนั้นเราก็มีผักพื้นเมืองมาแซมนะครับในแซมในสวนของเราอีกไม่ว่าจะเป็นใบชะมวงนะครับหรือว่าใบยอดมันปูนะครับเราก็มาไว้บริโภคด้วยแล้วก็เหลือเราก็จำหน่ายด้วยครับเป็นผสมผสานหลายๆอย่างครับ
ค่ะเท่ากับว่าในพื้นที่ของเราตอนนี้มีทั้งพืชระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวผสมผสานกันไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วสวนแห่งนี้มีความพิเศษตรงไหนคะแตกต่างจากสวนหรือแตกต่างจากพื้นที่ที่เขาปลูกตรงอื่นยังไงบ้าง
เราก็จะเน้นการพึ่งพาตนเองนะครับ
ค่ะ
เป็นอันดับแรกก่อนเราจะลดการนำเข้าปัจจัยการผลิตจากภายนอกให้มากที่สุดนะครับเช่นปุ๋ยปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยหมักหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามทำเองครับมีการนำแหนแดงนะครับสายพันธุ์ไมโครฟิล่าของกรมวิชาการเกษตรนะครับมาเลี้ยงขยายนะครับจากในกะละมังเล็กๆนะครับแล้วก็ขยายจากหนึ่งเป็นสองจากสองเป็นเจ็ดสิบกะละมังตอนนี้เราก็ทำเป็นกระชังนะครับแล้วก็ได้รับการสนับสนุนนวัตกรรมจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์คณะศึกษาศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนนะครับ
ค่ะ
ได้มาสนับสนุนต่อยอดนวัตกรรมเรื่องของเทคโนโลยีเพิ่มเติมให้เราด้วยนะครับตรงนี้ก็ทำให้เรามีแหนแดงที่เพียงพอนะครับแล้วก็ขยายเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วก็มีจำหน่ายด้วยนะครับนี่คือเรื่องแหนแดงในการลดต้นทุนในการเลี้ยงสัตว์นะครับเลี้ยงไก่ไข่แล้วก็ปลูกผักสลัดนะครับในการทำปุ๋ย
อืม อืม ค่ะ
นอกจากนั้นเราก็จะมีทองหลาง
ต้นทองหลางค่ะ
ต้นทองหลางน้ำครับผมเรามาเลี้ยงเรามาปลูกไว้ สี่ห้า ปีแล้วนะครับก็ใบก็ร่วงหล่นออกมาเป็นปุ๋ยรากที่ปมรากมีแบคทีเรียชนิดหนึ่งที่ชื่อไรโซเบียมแบคทีเรียตัวนี้ก็ทำหน้าที่ตรึงธาตุไนโตรเจนจากอากาศมาไว้ที่ปมรากแล้วก็
อืม
ปลดปล่อยให้กับพืชเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะใช้เป็นพืชพี่เลี้ยง
คุณผู้ฟังหลายท่านได้ยินบอกว่าใช้แหนแดงมาลดต้นทุนการผลิตแหนแดงมันสามารถมาช่วยได้ยังไงแล้วมีคุณสมบัติพิเศษอะไรคะเนี่ย
แหนแดงนะครับก็จะเป็นเฟิร์นชนิดหนึ่งที่ลอยน้ำได้นะครับที่มีขนาดเล็กแล้วก็ลอยอยู่ตามผิวน้ำแต่ที่เรามาเลี้ยงเนี่ยเป็นสายพันธุ์ไมโครฟิลล่าที่กรมวิชาการเกษตรได้นำมาปรับปรุงพันธุ์นะครับจนมีผลผลิตที่ดีกว่าพันธุ์พื้นเมืองถึงสิบเท่า
ค่ะ
ขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็วครับเพียง ประมาณสองอาทิตย์เนี่ยก็จะเต็มพื้นที่ที่เราประสงค์ที่จะเลี้ยงแล้วก็สามารถที่จะให้ไนโตรเจน เพื่อทำเป็นทดแทนปุ๋ยได้ครับถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
แล้วก็มีโปรตีนที่ใช้ในการเลี้ยงสัตว์นะครับ
ค่ะ
มีโปรตีนอยู่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเป็นทางเลือกที่สุดยอดมากครับสำหรับคนที่จะทำเกษตรอินทรีย์หรือเกษตรกรทั่วไปก็สามารถจะนำมาลดต้นทุนการผลิตได้ครับ
อืม ใช้แหนแดง แล้วในเรื่องของการหา หรือว่านำแหนแดงพันธุ์ไมโครฟิล่ามาเลี้ยง เพาะเลี้ยงแบบนี้เรา เราไปหาจากที่ไหนแล้วเลี้ยงยากไหมคะ
แหนแดงตัวนี้ครับถ้าเราอยู่ใกล้กับทาง ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรหรือสวพครับเราก็สามารถจะลองสอบถามไปติดต่อไปได้ครับเพื่อจะขอสนับสนุนพันธุ์มาขยาย
ค่ะ
แต่ถ้าไม่มีนะครับก็อาจจะต้องไปหาซื้อตามฟาร์มที่เขาผลิตนะครับแล้วก็ที่สวนโชคสมบูรณ์เกษตรอินทรีย์ของเราก็มีบริการให้กับพี่น้องเกษตรกรด้วยครับ
อย่างที่ คุณโชคบอกว่าแหนแดงสามารถเอามาทำเป็นปุ๋ย เพราะว่ามีไนโตรเจนสูง เป็นอาหารสำหรับเลี้ยงสัตว์เพราะมีโปรตีนสูง
ครับ
ตรงนี้ที่เอามาเสริมเนี่ยค่ะ สามารถลดต้นทุนการผลิตได้ขนาดไหนคะ อยากให้เปรียบเทียบให้ฟังให้เห็นภาพ
เราสามารถจะลดต้นทุนด้านปุ๋ยเคมีได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับที่ฟาร์มเรานะครับได้ทำแปลงเปรียบเทียบหรือแปลงทดลองครับทำผักสลัด
ค่ะ
แปลงนี้ ไม่ได้ใช้แหนแดงนะครับใส่ทำปุ๋ยแปลงนี้เราเสริมแหนแดงเข้าไปนะครับ ในพื้นที่สามตารางเมตรกับสามตารางเมตรแปลงที่เราใส่แหนแดงลงไปเนี่ย ผลผลิตเพิ่มขึ้นถึงหนึ่งกิโลกรัม
อืม
นะครับหนึ่งกิโลกรัมไม่ต้องไปซื้อปุ๋ย
ค่ะ
เคมีที่มีราคาแพงกระสอบละพันกว่าบาท แล้วก็แหนแดงเป็นปุ๋ยที่ไม่มีวันหมด ตักวันนี้พรุ่งนี้เราก็แตก
อืม
อีกทางหนึ่งครับเรานำไปเลี้ยงสัตว์เพราะเนื่องจากว่าตัวโปรตีนเขาที่มีถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถามว่าแหล่งอาหารโปรตีนที่เรามาผสมหรือซื้อ อาหารสัตว์สำเร็จรูปกระสอบละห้าร้อยกว่าบาท
ค่ะ
ห้าร้อยกว่าบาทสามสิบกิโลเองครับแต่ตรงนี้เราก็ลดต้นทุนนะครับโดยใช้ แหนแดงเนี่ยมาเสริมนะครับ เพราะว่าแหล่งไนโตรเจนจากปลาป่นก็กิโลละสี่สิบกว่าบาท กากถั่วเหลืองก็แพงน้ำข้าวด้วย เพราะฉะนั้นสามารถจะลดตัวนั้นลงไปได้โดยเสริมโปรตีนจากแหนแดงเข้าไปทดแทนได้ก็ทำให้ลดต้นทุนไปได้ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ได้สบายๆครับ
เมื่อลดต้นทุนการผลิตได้ โดยเราใช้วัตถุดิบที่มาจากธรรมชาติแบบนี้ เรียกว่าผลผลิตในสวนของเราปลอดภัยต่อผู้บริโภคแน่นอน
ครับในเรื่องของความปลอดภัยนะครับตรงนี้เราตระหนักนะครับเรามีความรับผิดชอบ ต่อสังคม มีความรับผิดชอบต่อผู้บริโภคอย่างเต็มที่เลยครับอะไรก็ต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับต่อสังคมก็คือผู้บริโภคเนี่ย โรคภัยไข้เจ็บอะไรต่างๆที่สารพิษตกค้างในผลผลิตในพืชผัก หรือยาปฏิชีวนะที่อยู่ในไข่ไก่อยู่ในเนื้อไก่ที่เขาใส่ลงไปตลอดนะครับแต่ของเราเราไม่ใช่เลยเราเลี้ยงไก่ระบบแข็งแรงครับมีการมีพื้นที่ปล่อยให้เขาวิ่งเล่น
อืม
เพราะฉะนั้นยาวัคซีนอะไรต่างๆเราไม่ต้องใส่ไม่ต้องกลัวยามันตกค้างในผลผลิตของเรานะครับ
ค่ะ
เรามีใบรับรองมาตรฐาน
ได้ใบรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ Organic Thailand ของกรมวิชาการเกษตรมาแล้ว
ครับแล้วก็ได้รับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์แบบ พี จี เอส หรือกระบวนการมีส่วนร่วมของภาครัฐเข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้เรามีอยู่สามใบครับ มีใบของ กรมพัฒนาที่ดินด้วยครับที่ออกใบรับรองให้เราเพราะฉะนั้นเราการันตีได้จากหลายๆที่หลายๆหน่วยว่าของเราเป็นพื้นที่ผลิตปลอดภัยด้วยระบบเกษตรอินทรีย์ครับ
ถ้ามีคนสนใจแล้วอยากติดต่อสามารถติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างคะคุณโชคดี
ช่องทางติดต่อนะครับก็ทางเพจ สวนโชคสมบูรณ์เกษตรอินทรีย์นะครับ หรือทาง Facebook โชคดีตั้งจิตครับโชคดีเป็นภาษาอังกฤษนะครับ C H O K D E E T U N G J I T ครับโชคดีตั้งจิตนะครับหรือ ทางทางไลน์นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หนึ่ง สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง สี่ ครับ
ค่ะวันนี้นะคะเรื่องของการทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยสามารถลดต้นทุนการผลิตได้จริงๆนะคะเพราะว่าคุณโชคดีได้ยืนยันให้เราฟังแล้วแล้วก็ผลผลิตที่ออกมานั้นสมบูรณ์นะคะมีคุณภาพแล้วก็ปลอดภัยกับการบริโภคด้วยวันนี้ต้องขอบคุณคุณโชคดีตั้งจิตเจ้าของสวนโชคสมบูรณ์นะคะศูนย์การเรียนรู้เกษตรอินทรีย์ที่อยู่ที่ตำบลนางแก้วอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะสำหรับใครที่ต้องการติดตามฟังรายการย้อนหลังนะคะก็สามารถติดตามได้จากทางเว็บไซต์ เจ เอส หนึ่งร้อย ทาง YouTube เจ เอส หนึ่งร้อย Radio และทางเว็บไซต์ของสำนักงานกปรนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี พี บี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะติดตามรายการสืบสาน ธำรงไทยด้วยใจภักดิ์ได้ใหม่ครั้งหน้าในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สำนักงานกปร ร่วมสืบสานงานพระราชดำริ